เพราะว่าอาจจะไปติดต่อธนาคารเสร็จแล้วก็เลยรับน้องน้ำมนต์ซะเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวกลับพร้อมกัน เนาะ ก็นี่ระหว่างนี้ก็กิน ก็หมด เลยต้องได้กินชานมเพื่อน เปลี่ยนแปลงจากยี่สิบห้ากลับไปเป็นหนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเริ่มแรกเลยเราตั้งค่าไว้หนึ่งร้อย เราตั้งค่าไว้หนึ่งร้อยเหรียญ แล้วก็ ขนมไข่หงส์ค่ะเพื่อนๆเดือนแล้วทีนี้พอมาเดือนนี้ก็ถูกระงับอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่ได้ว่าไม่ไม่ได้ว่าระงับแบบแบบอ่ามีมีข้อความบอกว่าระงับนะคะเรายังอยู่ที่ธนาคารอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่พิมพ์จะลองไปติดต่อธนาคารดูตามที่อาจารย์แนะนำนะคะ เดี๋ยวถ้าได้คำตอบยังไง เราต้องมาทำการต่อไปครึ้มฝนค่ะเพื่อนๆวันนี้ อากาศ สอง ก็หมด เลยต้องได้กินชานมเพื่อน แล้วก็ ขนมไข่หงส์ค่ะเพื่อนๆปิดแป๊บเดียววันจันทร์อีกแล้ว เพื่อนๆอยากให้เร็วหรือว่าอยากให้ช้าคะ แล้วอยู่ไปอยู่มาเรามาเปลี่ยนเป็นยี่สิบห้าตาม ตามคน สวัสดีตอนใกล้เที่ยงนะคะ เขากินเช้าแต่เรากินสายกินเกือบเที่ยง อืม อืม คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่พิมพ์จะไป ขึ้นว่าจำหน่ายเอ้ยชำระแล้วแต่เงินไม่ถึงอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเราต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารเพราะว่าอาจารย์แนะนำเนาะ แล้วเราก็มา อัพ มีอยู่สองสองอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อีกฝั่งทางนึงมืดอีกฝั่งทางนึงแดดค่ะเพื่อนๆอืมเป็นสองสถานการณ์ก็เลยไม่เดือนแล้วทีนี้พอมาเดือนนี้ก็ถูกระงับอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่ได้ว่าไม่ไม่ได้ว่าระงับแบบแบบอ่ามีมีข้อความบอกว่าระงับนะคะ ด้วยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวกินเสร็จแม่พิมพ์จะไปติดต่อธนาคารนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวได้ความคืบหน้ายังไงแม่พิมพ์จะเอามา ก็หมด เลยต้องได้กินชานมเพื่อน ออกไปครึ้มฝนค่ะเพื่อนๆวันนี้ อากาศ สองเปลี่ยนแปลงจากยี่สิบห้ากลับไปเป็นหนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเริ่มแรกเลยเราตั้งค่าไว้หนึ่งร้อย เราตั้งค่าไว้หนึ่งร้อยเหรียญ วันนี้ไม่กินกาแฟ พอดีบังเอิญมาต้องแน่นอนว่าจะมีฝนหรือไม่มีนะคะเพื่อน ฝั่งถนน แดดเอ้ยฝนฝั่งถนนมืดฝนแต่พอเรากลับมาถึงบ้าน แล้วอยู่ไปอยู่มาเรามาเปลี่ยนเป็นยี่สิบห้าตาม ตามคนขึ้นว่า การชำระเงินค่ะเพื่อนๆการชำระเงินนี้คือทางระบบได้โอนเงินจากต่างประเทศมาเข้าบัญชีเรา บางคนก็เรียกซาลาเปาบางคนก็เรียกขนมไข่หงส์เนาะ แล้ว ก็ไม่เป็นไรทำงานเสร็จเมื่อไหร่ก็กินเมื่อนั้นนะคะเพื่อนๆนี่วันนี้กินชานมค่ะ ชานม กรอบดี แล้ว ก็ไม่เป็นไรทำงานเสร็จเมื่อไหร่ก็กินเมื่อนั้นนะคะเพื่อนๆนี่วันนี้กินชานมค่ะ ชานม เดทบัญชี ข้อมูลภาษีใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆเพื่อยืนยัน นะคะ เดี๋ยวแม่พิมพ์จะเนี่ยกินกินเสร็จแล้วแม่พิมพ์จะออก มีอยู่สองสองอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อีกฝั่งทางนึงมืดอีกฝั่งทางนึงแดดค่ะเพื่อนๆ อืมเป็นสองสถานการณ์ก็เลยไม่ไอมาระบบธนาคารบ้านเราใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเรายังอยู่ที่ธนาคารอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่พิมพ์จะลองไปติดต่อธนาคารดูตามที่อาจารย์แนะนำนะคะ เดี๋ยวถ้าได้คำตอบยังไง เราต้องมาทำการขึ้นว่าจำหน่ายเอ้ยชำระแล้วแต่เงินไม่ถึงอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเราต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารเพราะว่าอาจารย์แนะนำเนาะ แล้วเราก็มา อัพ มีอยู่สองสองอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อีกฝั่งทางนึงมืดอีกฝั่งทางนึงแดดค่ะเพื่อนๆ อืมเป็นสองสถานการณ์ก็เลยไม่ สวัสดีตอนใกล้เที่ยงนะคะ เขากินเช้าแต่เรากินสายกินเกือบเที่ยง เพราะว่าอาจจะไปติดต่อธนาคารเสร็จแล้วก็เลยรับน้องน้ำมนต์ซะเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวกลับพร้อมกัน เนาะ ก็นี่ระหว่างนี้ก็กิน เดทบัญชี ข้อมูลภาษีใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆเพื่อยืนยัน นะคะ เดี๋ยวแม่พิมพ์จะเนี่ยกินกินเสร็จแล้วแม่พิมพ์จะออก แล้วอยู่ไปอยู่มาเรามาเปลี่ยนเป็นยี่สิบห้าตาม ตามคนขึ้นว่าจำหน่ายเอ้ยชำระแล้วแต่เงินไม่ถึงอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเราต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารเพราะว่าอาจารย์แนะนำเนาะ แล้วเราก็มา เดือนแล้วทีนี้พอมาเดือนนี้ก็ถูกระงับอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่ได้ว่าไม่ไม่ได้ว่าระงับแบบแบบอ่ามีมีข้อความบอกว่าระงับนะคะกินชานมไปก่อน เพราะว่ายังไม่หิวข้าว บางคนก็เรียกซาลาเปาบางคนก็เรียกขนมไข่หงส์เนาะ ถ้ายอดเงินมาถึงธนาคารแล้ว แล้วทีนี้เขาจะขึ้นว่าชำระแล้วถ้าชำระแล้วปกตินี่เงินจะเข้าบัญชีเรา แต่ทีนี้ เข้ามาไอมาระบบธนาคารบ้านเราใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าก็หมด เลยต้องได้กินชานม กัน มีอยู่สองสองอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อีกฝั่งทางนึงมืดอีกฝั่งทางนึงแดดค่ะเพื่อนๆ อืมเป็นสองสถานการณ์ก็เลยไม่ ก็ต้องโกแบบกรอบ เดี๋ยวค่อยจุ่มนม ไม่มีไม่ไม่มีกาแฟก็จุ่มนม จุ่มนมเอา เรายังอยู่ที่ธนาคารอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่พิมพ์จะลองไปติดต่อธนาคารดูตามที่อาจารย์แนะนำนะคะ เดี๋ยวถ้าได้คำตอบยังไง เราต้องมาทำการไอมาระบบธนาคารบ้านเราใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเดี๋ยว ก็ไม่เป็นไรทำงานเสร็จเมื่อไหร่ก็กินเมื่อนั้นนะคะเพื่อนๆนี่วันนี้กินชานมค่ะ ชานม วันนี้ไม่กินกาแฟ พอดีบังเอิญมาเต้าหู้แน่นอนว่าจะมีฝนหรือไม่มีนะคะเพื่อน ฝั่งถนน แดดเอ้ยฝนฝั่งถนนมืดฝนแต่พอเรากลับมาถึงบ้าน วันนี้ไม่กินกาแฟ พอดีบังเอิญมาเต้าหู้ก็หมด เลยต้องได้กินชานม กัน วันนี้วันที่ เก้าแล้ว ก็ยังขึ้นว่าชำระแล้วเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ก็แสดงว่า สวัสดีตอนใกล้เที่ยงนะคะ เขากินเช้าแต่เรากินสายกินเกือบเที่ยงอีกฝั่งบ้านเรา กับมีแดดอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า แต่ตอนนี้กำลังเริ่มมืดมาอีกแล้ว แต่ยังไงแม่พิมก็ต้องเตรียมเสื้อกันฝนไปด้วยนั่นแหละค่ะ ก็ต้องโกแบบกรอบ เดี๋ยวค่อยจุ่มนม ไม่มีไม่ไม่มีกาแฟก็จุ่มนม จุ่มนมเอา ไอมาระบบธนาคารบ้านเราใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้า กรอบดี อาบน้ำแต่งตัวจะไปติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เพื่อนเพื่อนคนอื่นแนะนำมาเนาะ เราก็เลยลองดู ลองดูปรากฏว่าก็ได้เงินก็เข้าทุกเดือน ก็เข้าทุกเดือนเพื่อนเพื่อนคนอื่นแนะนำมาเนาะ เราก็เลยลองดู ลองดูปรากฏว่าก็ได้เงินก็เข้าทุกเดือน ก็เข้าทุกเดือนแน่นอนว่าจะมีฝนหรือไม่มีนะคะเพื่อน ฝั่งถนน แดดเอ้ยฝนฝั่งถนนมืดฝนแต่พอเรากลับมาถึงบ้าน ขึ้นว่าจำหน่ายเอ้ยชำระแล้วแต่เงินไม่ถึงอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเราต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารเพราะว่าอาจารย์แนะนำเนาะ แล้วเราก็มา อัพ กรอบดี แน่นอนว่าจะมีฝนหรือไม่มีนะคะเพื่อน ฝั่งถนน แดดเอ้ยฝนฝั่งถนนมืดฝน